หนึ่ง
สวัสดีค่ะวันนี้น้องตาลจะมารีวิว อันนี้ก็อันนี้นะคะ
เครื่องอะไรคะลูก
เครื่องไฟฟ้า
อธิบายอธิบายก่อนค่ะ
เครื่องไฟฟ้า
เครื่องกำเนิดอะไรคะ
เครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ
เครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีอะไรเป็นส่วนประกอบอะไรบ้างไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ มีที่หมุนใช่ไหมคะ แล้วก็มี
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่หมุน
ข้างในจะเป็น
กลมๆ
อ่า เป็นขดลวด เป็นคล้ายๆเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใช่ไหมคะ เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็จะมีอะไรคะ ต่ออยู่หลอดไฟใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อไหนลองไหนลองสาธิตให้ดูหน่อยค่ะทำยังไง
แล้วไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเพราะ
ค่ะ อ่าไหนน้องน้องแตมลองกำเนิดไฟฟ้าดูสิคะทำไง โอ้ หลอดไฟติดเหรอคะลูก
โอ้ย
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ อ่าอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องขยับ อ่าหมุนไปเรื่อยๆลูก
โอ้ยหนัก
หนักเหรอคะ ไหนได้ไหมอย่าวางสิเดี๋ยวแตก เอาขึ้นมาดีๆ
มันไม่เต็ม
เอาลองโชว์พลังให้หน่อยมีมีพลังไหมน้องแตม โอ้โหหลอดไฟติดแล้วนะครับ โอ้โห โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามน้องตามที่ตรงนี้เลยค่ะ เพื่อติดตามน้องตามได้ตรงนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ